สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถกลับบ้านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะนุ่มมองด้วยตาเปล่านี่ก็จะหนึกนุ่มนวลตานะครับสภาพพื้นผิวด้านบนขององค์พระนี่คราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพิมพ์ทรงนี่ยังคมสันชัดเจนอยู่นะครับส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลัง จะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวมวลสารว่านต่างๆนี่รอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระคราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับจะขึ้นบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเนื้อหานี่ก็จะนุ่มนวลตานะครับด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ คราบขี้กุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระมวลสารว่านต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่ว บนพื้นผิวพระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านต่างๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา สภาพพื้นผิวและหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ พิมพ์ทรงนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุ บางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเรา ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติงหรือติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายผิดพลาดหรือการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมจะนำกลับเอามา พัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับหรือจะให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับเพิ่งจะเปิดในช่องทาง YouTube ได้ประมาณ2 เดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับเป็นแรงใจให้ผมออกมาทำคอนเทนต์ใน YouTube นะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับ จะขึ้นเป็นเขื่องลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะนุ่มนวลตานะครับคราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้เพื่อนๆนะครับ จาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชม และผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในเพจอยู่ในกลุ่มนะครับหลายท่านเก่งมากนะครับ เกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นมวลสารว่านนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับ ด้านข้าง เห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษานะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามหรือของเลียนแบบนะครับ ออกมาเล่นนะครับ มาทีเป็น10 20 องค์นะครับบางครั้งมาเป็นถาดนะครับ โลกโซเชียลนี่เปิดกว้างแล้วนะครับ ท่านต้องไปศึกษาและแยกแยะนะครับ พระผงสุพรรณนี่ องค์เป็นแสนเป็นล้านนะครับไม่มีหรอกนะครับ ออกมาเปิดแบ่งปันนี่ราคาองค์ละพันสองพันมาทีเป็นถาดอย่างนี้นะครับ ท่านต้องแยกแยะนะครับ ผมแค่ออกมาสื่อให้ท่านเห็นนะครับ ท่านลองดูนะครับ เอาพระที่ท่านเช่าหามาจาก พระแบ่งปันจับต้องได้นะครับลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับท่านลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ แล้วท่านจะเห็นในสิ่งที่ผมสื่อนะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่านต่างๆนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เห็นนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ มีหลายบุคคลนะครับ ท่านอย่าได้ตกเป็นเหยื่อเลยครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านโทรมาสอบถามนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับส่วนท่านใด ชอบแบ่งปันจับต้องได้ท่านก็ไปทางนั้นนะครับ เงินของท่านแท้นะครับ เกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ ไม่มีหรอกนะครับพระหลักๆเป็นแสนเป็นล้านจะมาเปิด บูชาแบ่งปันองค์ละพันสองพัน เกตเห็นนะครับ โลกโซเชียลเปิดกว้างนะครับท่านต้องเปิดวิสัยทัศน์ท่านนะครับ อย่าได้ตกเป็นเหยื่อ ของกลุ่มของบุคคลนะครับ เกตเห็นนะครับ มวลสารว่านต่างๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับพระผงสุพรรณองค์นี้ เรามาดูสภาพพื้นผิวนะครับตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นตัวตัดสินนะครับผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ เกียรติเห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆให้ทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ